สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับช่องปีใหม่ฟาร์มหนูนาลำพูนนะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธี การทำอ่าง ให้น้ำหนูนะครับ แบบง่ายๆ โดยใช้แม่พิมพ์นะครับ สะดวกง่ายในการติดตั้ง แล้วก็ ทนทานแข็งแรงนะครับ วันนี้เปิดหัวด้วย ดอก ดอก ชนิดหนึ่งนะครับ ดอกที่เป็นเอาไว้ กับแก้มลาบนะครับ ของคนคนเหนือนะครับ ครับ นะครับ เรามาดูกันเลยครับ อุปกรณ์ของเราก็มีตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีปูนนะครับ ปูน เป็นปูนผสมทรายครับ ผสมทรายง่ายๆ ก็ อัตราแล้วแต่แล้วครับ เพราะว่าเอาความเข้มข้นแล้วแต่ ที่ต้องการนะครับ ส่วนผมก็จะใส่ปูนเยอะหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นแม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์ตัวนี้ ผมซื้อจาก Shopee มานานแล้วนะครับ แต่ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ของพี่คนหนึ่งครับ เขา ผลิตขายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ แม่พิมพ์ตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องที่ว่าตามรถซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่ว่าถ่ายน้ำมันเครื่องเก่านะครับ เอาตัวนี้มาใช้ครับ อันนี้จะช่วยในการไม่ให้ปูนเกาะติดกับแม่พิมพ์นะครับ จะได้แกะออกง่ายนะครับ แล้วก็จะมีท่อ สามทับสี่ครับ ตัวนี้เราจะใช้เราเสียบตรงนี้นะครับ ตอนนี้จะเป็น ท่อระบายน้ำเสียนะครับ อันนี้จะเป็น ท่อ พี วี ซี หนึ่งทับสองนะครับ จะเอาไว้เสียบตัวนี้เป็นตัวต่อนะครับ ตัวต่อของอันนี้เป็น ตัวนี้ก็จะเป็น ข้อต่อก๊อกน้ำนะครับ ตัวนี้ใช้หนึ่งทับสองนะครับ เราก็จะมาติดตั้งตรงนี้นะครับ เพื่อ เอาไว้ติดก๊อก น้ำหมูตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นก๊อกน้ำหมูเป็นสแตนเลสนะครับ ทน ทนต่อการ กัดของหนูนะครับ แล้วก็ ไม่เป็นสนิมนะครับ เราติดตั้งครั้งเดียวก็ เสร็จเลยครับ ไม่ต้องได้ซ่อมไม่ต้องได้อะไรนะครับ หาซื้อได้ตาม Shopee ครับ ถูกครับ อันนี้ผมซื้อมา ตัวสิบ สิบเก้าบาทเองครับ ตัวนี้ก็จะต่อเป็นเป็น ต่อออกมานะครับ เพื่อจะเราจะไปต่อ เราก็จะไปต่อกล้องน้ำจากเมนหลักนะครับ เพื่อ เป็นระบบออโต้นะครับ ที่เราต้องการ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้เองครับ ก็มีมาประมาณนี้เอง เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ ครับเรามาเริ่มวิธีการแรกนะครับ ก็เอา ข้อต่อก๊อกนะครับ ที่เป็นเกลียวแบบนี้นะครับ เอาเกลียว เอาเข้าข้างในนะครับ ก็สอดตรงนี้เลยนะครับ สอดไปตรงนี้ แล้วเราก็เอา เคเบิลไทครับ รัดครับ รัดไปเลยครับ รัดพอประคองก่อนนะครับ ประคองไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอามันชนนะครับ แล้วก็เอา ท่อ พี วี ซี สามทับสี่นะครับ เอาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รัดนะครับ รัดพอประคองไว้ก่อนนะครับ พอประคองไว้ก่อน แล้วเราก็มาวางแม่พิมพ์ก่อนเลยนะครับ วางแม่พิมพ์ วางแม่พิมพ์ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดันตัวข้างล่างนะครับ ตัวที่เป็น ข้อต่อ ข้อต่อ ก๊อกน้ำนะครับ ดันให้มันชนตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ให้ชนนะครับ ชนแม่พิมพ์ด้านในนะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นเลยครับ ทีนี้ ครับ แล้วก็ดัน ท่อระบายนะครับ สามทับสี่ตัวนี้ดันให้มันชนเหมือนกันนะครับ แล้วก็รัดให้แน่นครับ ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ เราก็นะครับ เอาน้ำมันทาแล้วครับ ไอ้น้ำมันตัวนี้จะช่วยไม่ให้ปูนเกาะติดแม่พิมพ์นะครับ เวลาเราแกะมันจะได้ง่ายนะครับ เราก็ทา ทาให้มันชุ่มเลยนะครับ มันจะได้ไม่เกาะนะครับ ทาไปเลยครับ ทาให้มันชุ่มนะครับ อันนี้ก็ฟรีนะครับ ไม่เสียเงิน ไปขอเอาครับ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ ครับ ทาตัวแม่พิมพ์แล้วก็มาทา กรอบข้างนอกนะครับ ก็ทาไปเลยครับ ทาให้มันชุ่มให้มันทั่วถึงนะครับ เพราะว่าปูนมันจะได้ไม่เกาะ เวลาแกะจะได้ง่ายนะครับ ตรง แป๊บ พี วี ซี กับข้อต่อก๊อกไม่ต้องทานะครับ เพราะว่าปูนมันไม่เกาะอยู่แล้วครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็วาง แม่พิมพ์ลงไว้นะครับ เอาให้มันชนนะครับ ให้มันชนกับแม่พิมพ์ข้างใน โอเค ครับ เราก็ผสมปูนได้นะครับ ปูนนี้ผสมให้เละๆเลยนะครับ เพื่อเวลาลงแม่พิมพ์มันจะได้ ไปทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ แล้วก็เทไปเลยครับ เทลงแม่พิมพ์แบบนี้เลย เทให้เต็มนะครับ แล้วก็ ใช้ไม้ครับ ไม้ตะเกียบนี่แหละครับ ก็แทงนะครับ แทงให้ปูนมันลง ในช่องแม่พิมพ์นะครับ มันจะได้ลงทั่วๆ มันจะได้แน่นๆนะครับ ปูนจะได้ทั่วถึง อีกอย่างมันก็ไล่ลมด้วยนะครับ ไม่ให้มีช่องอากาศ ปูนจะได้เต็มดีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอาปูนใส่อีกนิดครับ แล้วก็ทำให้มันเรียบๆนะครับ เวลาไปติดตั้งมันจะได้ไม่กระดกนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอดูตอนแกะครับ แล้วก็ประกอบ ก๊อกน้ำหมูเพื่อทำการติดตั้งนะครับ โอเคครับ
ครับ หลังจากเราปล่อยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้ก็สองวันครับ แต่อย่างน้อยก็หนึ่งวันนะครับ เรามาเริ่มตัดกันเลยนะครับ เริ่มแกะกันเลย ตัด cable tie ออกครับ cable tie ออกก่อนเลย แต่ปุ๊บก็คลาย น็อตตัวแม่พิมพ์ออกนะครับ ตรงฝาครอบนะครับ แล้วก็แกะออกมาแบบนี้เลยนะครับ แกะออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ครับ แล้วก็ ถอดตัวนี้ออกนะครับ ถอดออกนี่แบบนี้เลย ครับ แล้วก็ใช้ค้อนนะครับ ค่อยๆเคาะ ให้มันออกนะครับ นะครับ ค่อยๆนะครับ ระวังมันแตกนะครับ ครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันแง้มออกแบบนี้นะครับ ถ้ามันอ้าออกแบบนี้ เราก็ค่อยๆ ค่อยๆขยับด้านออกนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับ เราก็จะได้พิมพ์แบบนี้ครับ นี่ครับ แบบสำเร็จรูปแบบนี้เลย ค่อนข้างออกสวยนะครับ รูปแบบมันก็เวลาไปติดตั้งก็จะติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ต้อง ทำไม่ต้องก่ออะไรเยอะนะครับ ก็แค่เอาปูนลง แล้วก็เอานี้ วางลง แล้วก็ ฉาบปูนตรงนี้นะครับ มันก็จะติดกับบ่อ แล้วก็เจาะ เจาะท่อก่อนนะครับ เจาะท่อก่อน เดี๋ยวถ้าการติดตั้งอีกที เดี๋ยวผมจะอัดเป็นคลิปอีกทีนะครับ เอาเป็น อี พี หน้านะครับ อันนี้ก็ เรามาใส่ก๊อก ก๊อกน้ำหมูรอก่อนเลยนะครับ ครับ เราจะใส่ก๊อกน้ำหมูตัวนี้นะครับ ก็ใส่ไปเลย ขันเข้าไปนะครับ เข้าไปนะครับ ถ้ามีประแจเลื่อนอะไรจะดีนะครับ ผมประแจเลื่อนไปอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ ก็ขันเข้าไปนะครับ ขันให้จนสุดนะครับ ขันให้จนมิดเลยนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เราจะตั้ง ตั้งก๊อกน้ำหมูนะครับ ให้องศาตั้งจากเอียงแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเรานอนให้ทำให้เหมือนก๊อกน้ำหมูที่ในฟาร์มของฟาร์มหมูนะครับ มันจะเล่นน้ำแล้วก็กระเด็นออกนะครับ ให้เอียงแบบนี้ให้มันกัดกินแค่นี้พอครับ ก็ท่อ พี วี ซี นะครับ หนึ่งทับสอง แล้วก็มาต่อตรงนี้เลยนะครับ ทากาว แล้วก็เสียบไว้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ หน้าตา แบบนี้ ติดตั้งง่ายครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ก็เจาะท่อ แล้วก็วางปูนฉาบนิดหน่อยก็ติดแล้วครับ ครับ ถ้า อ่า อี พี ต่อไปเดี๋ยวเป็นการติดตั้งกับบ่อหนูนะครับ คอยชมติดติดตาม อี พี ต่อไปก็แล้วกันครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ก่อนจบคลิป ก็ขอกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ